รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
The Destination.
บ้านเราบรรยากาศดีอยากให้คนเข้ามามาแล้วก็ต้องมีอาหารทานอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่เลย
ค่ะ แล้วก็เลยเปิดด้านหน้าเอาไว้แบบสำหรับต้อนรับแขกค่ะ
คราวนี้ก็เลยเหมือนเพิ่มบ้านพักขึ้นมาค่ะรองรับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทาง วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนไปกิน ไปเที่ยว ไปพัก แล้วก็ไปผ่อนคลายกันค่ะ ที่จังหวัดปทุมธานี แต่จะเป็นที่ไหนนั้นตามเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่ร้านไก่ย่างโคราชสาขาคลอง7ค่ะหรือถ้าเกิดว่าใครเคยมาแล้วนะคะ ก็อาจจะคุ้นในชื่อของเรือนเงินตรา และที่อยู่ข้างๆเราตรงนี้ก็คือคุณยายแววค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะผมไม่กล้าเรียกคุณยายเลยอ่ะยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะ
<laughs> ยายค่ะเพราะว่าทุกคนเรียกยายมันง่ายแล้วค่ะ
งั้นขออนุญาตเรียกคุณยายไปด้วยเลยละกันนะคะ
ค่ะ ก็
คุณยายคะทำไมถึงมีชื่อร้านไก่ย่างโคราชเพิ่มเติมเข้ามาล่ะคะ
อ๋อก็คือเรื่องอาหารน่ะเนาะยายเคยทำมาเองแต่ว่ามันไม่ work ยายไม่เชี่ยวชาญ
หรอ
ยายก็เลยเฮ้ยถ้าเราจะอยากให้คนเข้ามาเยอะๆเราต้องเอาผู้เชี่ยวชาญเข้ามาเนาะอย่างไก่ย่างโคราชเนี่ยเขาเชี่ยวชาญเขาเป็นแบรนด์ใหญ่
ค่ะ
ใช่ไหมคะที่มีคนติดตามเยอะแล้วอาหารเขาค่อนข้างดีมาก
แล้วตอนแรกเลยตอนที่เป็นเรือนเงินตรากับตอนนี้เมนูอาหารมาแตกต่างกันยังไงบ้างคะคุณยาย
ค่ะ แตกต่างนะแตกต่างเลยคือเขามืออาชีพแต่ยายแบบค่อนข้าง
ค่ะ เป็นแบบว่ามือสมัครเล่นที่ชอบทำอาหาร
แบบมือสมัครเล่น <laughs> ใช่ใช่ใช่แบบว่าชอบแบบบ้านเราบรรยากาศดีอยากให้คนเข้ามามาแล้วก็ต้องมีอาหารทานอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลย
ค่ะ อ๋อ
ทำไปโดยที่ไม่ได้ เชี่ยวชาญ
คือจริงๆตรงนี้ก็คือเป็นบ้านของคุณยายเองเลย
ใช่ค่ะบ้านยายเอง
อ๋อที่เราเห็นอยู่ข้างๆนี่คือคุณยายอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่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 ค่ะอยู่ที่นี่เลย
แล้วก็เลยเปิดด้านหน้าเอาไว้แบบสำหรับต้อนรับแขกแล้วตอนนี้นะคะมีอะไรเพิ่มเติมจากเรือนเงินตราบ้างคือจะบอกว่าเมื่อก่อนรายการนี้เคยมาถ่ายทำไปแล้วครั้งหนึ่งแต่ตอนนั้นมีแค่โซนร้านอาหารอย่างเดียว
ค่ะ ก็ เคยมานานมากใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมจากตอนนั้นคะ
ก็เลยคราวนี้ก็เลยเหมือนเพิ่มบ้านพักขึ้นมาค่ะ
โอ
เพื่อค้วามสะดวกสบายบางทีเพราะว่าบ้านเราอยู่ห่างไกลเนาะค่อนข้างห่างไกลใครมาแล้วรู้สึกอยากอยู่นานๆอาจจะแบบติดลมเฮ้ยพักที่นี่เลยได้ไหมอะไรเงี้ยเราก็มีบ้านเพื่อรองรับเลย
ค่ะ ค่ะ คือนอกจากเป็นบ้านตัวเองแล้วยังเปิดพื้นที่ในบ้านให้คนทั่วไปหรือว่าคนที่สนใจแวะมาพักได้อีกด้วยนะคือ่ทานอาหารที่นี่ยาวๆแล้วก็พักที่นี่ต่อได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะใช ใช่ แล้วก็อีกอย่างที่ต้องนำเสนอมีนวดด้วยนะคะ
คืออะไรคะ หุย
นวดแบบนวดดีมาก
แหม ตอนนี้รู้สึกเมื่อยจังเลยค่ะ
นั่นแหละนั่นแหละได้เลยอ่ะเป็นแบบ
<laughs> ค่ะ
หมอคือมีผ่านใบ
อ๋อมีใบอนุญาตเรียบ่ร้อยมีใบรับรอง
ใช แล้วก็คือฝีมือที่นี่เนี่ยคือฝีมือดีมากแก้อาการได้อย่าง
โอ้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะอาจจะต้องให้คุณยายนะคะพาแพรวไปชมในทุกส่วนเลย
เฉียบพลัน จ้ะ ได้
เดี๋ยวเราเริ่มจากในส่วนของบ้านพักกันก่อนเลยดีไหมคะคุณยาย
ค่ะได้ค่ะ
ไปค่ะตามคุณยายไปกันอยู่ข้างหลังนี้เหรอคะ
ค่ะค่ะ นี่แหละค่ะ ก็จะต้นไม้เยอะหน่อยเนาะมองไม่เห็นเลย
ร่มรื่นมาก มีป้ายด้วยนี่ถึงแล้วเหรอคะที่พักของเรา
โอ้นี่ถึงแล้วค่ะถึงแล้วค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนนะทุกคนอยากจะบอกว่า
เตือนเงินตาค่ะ
วันนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมดูรายการของเราอยู่นะคะจะสับสนได้เพราะว่าเราแต่งตัวมาคือเหมือนนัดกันมาเลยนะคุณยาย
สี ใช่ใช่เนาะ
โทนเดียวกันเลยอะ
มาเพื่อยายเลย <laughs> ทุกคนมาเพื่อ
แสดงว่า หนูเหมาะกับการมาพักที่นี่แล้วค่ะ
ค่ะ
<laughs> คุณยายค่ะอันนี้คือบ้านพักที่คุณยายบอกที่นี่คือมีกี่หลังยังไงบ้างคะ
จ้ะ ใช่ มีแค่หลังเดียวคือทำลองดูก่อนเนาะ
ค่ะ
ตอบรับยังไงแล้วเดี๋ยวค่อยต่อกัน
ค่ะ
มีหลังเดียวแต่มี4 ห้อง
อืม
เตียงเดี่ยว
ค่ะ
พักได้ห้องละ2แต่เราสามารถมีแบบเสริมได้อาจจะเป็นห้องละ4ถ้าสมมติว่าเป็นทีมมาด้วยกันหลายคนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ เตียงเสริม ค่ะ คือจะมากับที่ทำงานจะมาเป็นครอบครัวก็ได้หลังใหญ่อยู่ด้วยกันแล้วก็งั้นเดี๋ยว
ใช่ ใช่ ค่ะ เหนื่อยเมื่อยรู้สึกไม่สบายไปนวด
ไปนวดได้
อะไรอย่างเงี้ยในนี้เลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวไปชมกันดีกว่าข้างในเป็นยังไงค่ะไปค่ะคุณ
เชิญค่ะ ก็จะเป็น2ชั้นประกอบไปด้วยข้างล่าง2 ห้องนอนข้างบนก็2เหมือนลักษณะเหมือนกันเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะหนูชอบตรงที่มีชานบ้านอะเอาไว้ให้แบบนั่งเล่นหรือว่าเป็นพื้นที่ส่วนรวมอะไรอย่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่ นั่งชิลนั่งค่ะ ส่วนใหญ่ก็ลูกค้าก็จะมานั่งทำงานมีโน้ตบุ๊กหรืออ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ดีอยู่นะคะ
เหมาะมาก โอ้โหบ้านหลังใหญ่มากเลยค่ะมีทั้งหมดกี่ห้องนะคะคุณยาย
มี4ห้องค่ะ
มี 4ห้องแบบนี้ถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวจะเหมาทั้งหลังก็ได้ใช่ไหมคะแล้วถ้าเกิดว่ามาคนเดียวจองแค่ห้องเดียวอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ได้เหมือนกันค่ะ
โอ้คราวนี้อยากเห็นแล้วค่ะว่าห้องเป็นยังไงบ้างเห็นบรรยากาศข้างนอกสวยขนาดนี้ให้คุณยายพาไปชมหน่อยนะ
ไปดูค่ะ ไปชมกันค่ะได้ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ โอ้โห ห้องน่ารักมากเลยค่ะคุณยายคือแบบเป็นสไตล์การตกแต่งแบบเป็นไทยๆเนาะ
เป็นไงบ้างคะ <laughs> ค่ะค่ะเหมือนแบบเหมือนนอนในบ้านเรา
ใช่ค่ะมันมีความรู้สึกแบบอบอุ่นมากๆคือทั้งหมดคุณยายก็เลือกเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งเองเลยไหมคะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
โหนี่บรรยากาศดีมาก
ยายมีของพวกนี้สะสมมาเยอะ ยายก็พอได้ที่ก็หยิบมาวางอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วแต่ละห้องเหมือนกันไหมคะ4ห้อง
จะต่างกันเฟอร์นิเจอร์ตู้จะไม่เหมือนกัน ค่ะ
แล้วแต่ว่าเป็นของสะสมชิ้นไหนที่คุณยายเอามาตกแต่งห้องเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่ก็จะมีเป็นเตียงใหญ่แบบนี้ทุกห้องเลย
แบบนี้ทุกห้องเลย
ค่ะมีทีวีมีโต๊ะมีตู้ต่างๆใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะตั้งใจไว้ว่าบ้านหลังนี้ทำขึ้นมาเพื่อสาธารณะ
อือฮึ
คำว่าสาธารณะหมายถึงว่า ยายมองว่าทุกวันนี้คนก็แบบเครียดเยอะ
อืม
ยายอยากให้บ้านยายเนี่ยเป็นสถานที่ที่เหมือนเข้ามาแล้วมันเย็นร่มรื่นค่ะ
ผ่อนคลายอืม
แล้วก็ เป้าหมายกลุ่มเป้าหมายของยายก็คือคนที่มีความทุกข์ในใจอาจจะเป็นแบบเราก็ไม่กลัวเขาอะค่ะเขาก็ไม่กลัวเราอยู่ไว้ใจได้อยู่หลายวันได้
อะฮะ ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
อืม มาชาร์จแบต
ใช่กลับออกไปจะได้แข็งแรงเพื่อไปต่อสู้ต่ออะไรอย่างเงี้ยยายอยากให้เป็นแบบนั้น
อืม อา โอ้โฮดีจังหนูอยากรู้ราคาบ้างแล้วค่ะคุณยายค่ะถ้าเกิดว่าเหมาทั้งหลังเท่าไรหรือว่าจะขอพักแค่แบบห้องเดียวคุณยายคิดราคายังไง
ก็เหมือนเดิมค่ะถ้าทั้งหลังก็หลักคืนละ2,000
อา
เนาะ ส่วนห้องก็ห้องละ500 บาท
อืมราคาเท่ากัน
ใช่ราคาเท่ากัน
อืม
ถ้าอยากพักหลายคนก็ไม่มีเพิ่มนะคะ
เหรอคะเตียงเสริมอะไรต่างๆ
ค่ะ ใช่เตียงเสริมให้
เหรอคิด 500เท่านั้นเลยโอ้โฮแล้วมีจำกัดไหมคะว่ามากสุดเนี่ยห้องหนึ่งไม่ควรเกินเท่าไร
ค่ะใช่ใช่เท่านั้นเลย ก็แล้วแต่ลูกค้าจะอยู่ได้นะ
<chuckles> คือให้ห้องไปแล้วคิด 500 จะมานอนอัดกันกี่คนก็ได้อุ๊ยคุณยายใจดีมากอะ
ให้ห้องไปแล้วใช่ใช่ ถูกใช่ค่ะ เพราะว่าที่นี่ค่อนข้างทำขึ้นมาแบบเป้าหมายก็คือนั่นแหละเนาะ
อืมเหมือนอยากจะเปิดให้คนแบบได้แวะมาจริงๆแต่มันก็ต้องมีกฎกติการ่วมกันเนาะคุณยาย
เป็น ใช่ ใช่ใช่ค่ะ มีค่ะยายก็ต้องมีเงื่อนไขนะเพราะว่า
ค่ะ
ก็ต้องแบบเหมือนเราก็ต้องเคารพคนอื่นด้วยเนาะเพราะว่าบ้านหลังนี้มันเป็นส่วนรวม มันไม่ใช่ส่วนตัวเลยทีเดียว
อือฮึ
สมมติอยากอยู่ด้วยกันหลายคนในห้องเดียวอ่ะได้คุณนอนได้แต่เรื่องมารยาทอันนี้ต้องมีค่ะ
อาบางทีไปรบกวนห้องอื่นแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
เสียงดัง อะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนแบบ
อืม
ลุ่มล่ามอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ควรมีใช่ไหมคะ
เพราะว่าที่นี่นะคะไม่ใช่ว่าลูกค้าทุกคนจะจองได้นะคุณยายสกรีนก่อนนะ
ใช่ยายเลือกค่ะยายเลือกยายเลือกค่ะ
เออถ้าเกิดว่าใครอยากมาพักที่นี่ทักมาหาคุณยายก่อนและเดี๋ยวให้คุณยายสกรีนก่อนด้วย
<laughs>
แต่ส่วนใหญ่ก็เปิดรับแหละเนาะ
รับแหละรับส่วนใหญ่ก็รับแหละค่ะ
ค่ะ แต่ที่หนูสงสัยค่ะคุณยายเรามีขนมแจกในห้องด้วยเหรอคะ
อ๋อก็อย่างขนมเนี่ยเราจะมีคาเฟ่อยู่แล้วเนาะเราจะไม่มีขนมมาไว้ในห้องนะคะ
ค่ะ อา
เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่ชอบอะไรที่มัน
อืมเดี๋ยวมดขึ้น
จุกจิกในห้องค่ะ
<chuckles>
อันนี้ยายเลยเอามาไว้สำหรับใส่กล่อง อะไรนะคะที่บอกว่าคอมเมนต์อ่ะเนาะว่าอยู่แล้วรู้สึกไม่ดีไม่มีโน่นนี่นั่นหรือว่า
อ๋อ
แบบ อะไรคะเขาเรียกอะไรคะ
กล่องรับความคิดเห็น
ค่ะนั่นแหละนั่นแหละนี่คือจะมีทุกห้อง
อา ทุกห้องเลยถ้าเกิดว่าใครจะคอมเมนต์หรือว่า
ค่ะ ใช่ค่ะ
complain อะไรชอบไม่ชอบอะไรก็มาห่ย่อนไว้ตรงนี้ได
ค่ะใช พอลูกค้าออกปุ๊บเนี่ยเด็กมาทำความสะอาดเขาก็จะมาเปิดดูว่ามี
้ อืม คอมเมนต์อะไรหรือเปล่า
ข้อความถึงเราไหมจดหมายอะไรถึงเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แต่เชื่อว่าส่วนใหญ่น่าจะได้แต่คำชมค่ะ คืนนี้เรานอนที่นี่กัน
ค่ะ
แต่ก่อนจะไปถึงตอนเย็นค่ะ
ค่ะ
มาที่นี่เห็นบอกว่ามีแบบหมอนวดดี มีร้านนวดด้วย
มีดีมากดีมาก
หนูเนี่ยไม่ได้นวดมานานมากเลย
ยายแบบนำเสนอเลยไป
ปวดคอบ่าไหล่มากเลยค่ะ
โอ้ ได้เลยค่ะต้อง
งั้นเดี๋ยวเราไป
ไปลองนะ
เรือนนวดกันดีกว่าเนาะ
ค่ะลองด้วยตัวเอง
ได้ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ โอ้โห เห็นป้ายแบบนี้นะคะ แน่นอนว่าช่วงเวลาแห่งความผ่อนคลายของเรามาถึงแล้ว นี่ที่นี่มีเรือนนวดด้วยใช่ค่ะ
ชอบเหมือนกันเหรอคะ
หนูชอบมากเลยแต่ว่าหาร้านนวดกับหมอนวดดีๆยากมากเลยอ่ะคุณยาย
โอ้ อันนี้ยายท้าให้ลองเลยถ้าอย่างนั้นต้องลอง ใครมาที่นี่ไม่ลองไม่ได้
โอ้โห หนูนี่ตอนนี้
ต้องไปลองดู
ปวดเมื่อยมากเลยค่ะ
เนี่ยแหละ
อยากจะนวดเต็มทีแล้วค่ะ เราเข้าไปข้างในกันเลยดีไหมคะ
ไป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 
ไปกันดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่เมย์ค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้โห บรรยากาศร้านนวดนี่คือแค่เข้ามาก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วนะคะเนี่ย
ค่ะ อยากถามน้องว่าตอนนี้น้องมีอาการอะไรคะอยากนวด
คือหนูเนี่ยค่ะ ปวดคอบ่าไหล่จะเรียกว่าปวดทั้งตัวก็ว่าได้ค่ะพี่เมย์ค่ะ
ซิซินโดรม ซิซินโดรม
ปวดเมื่อยไปหมดเลยแล้วก็ไม่ได้นวดมานานมากแล้ว
เป็นน้ำมันรีดเส้น ลงด้วยกลิ่นอโรมานิดหน่อยไม่ต้องหนักไม่ต้องหนักมาก
ได้หมดเลยจริงๆหนูชอบนวดหนักค่ะพี่เมย์ถ้าพี่เมย์แบบว่าสามารถลงหนักได้หนูก็พร้อมค่ะ
เอางั้นก็เป็นแก้อาการคอบาไหล่ได้เลยใช่
ได้เลยจัดไปเลยค่ะ ต้องทำยังไงต่อบ้างคะ
เปลี่ยนชุดค่ะเปลี่ยนชุดแล้วก็พร้อมเลยใช่ไหมคะพร้อมเลยไปจัดเลยค่ะ
พร้อมมาก พร้อมเลยค่ะเดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนชุดก่อนโอเคค่ะ
ไปจัดได้เลยค่ะ
ไก่ย่างโคราชค่ะ ก็คือของเราเนี่ยจะเป็นใช้ไก่บ้าน ย่างแล้วก็หมักด้วยเครื่องสมุนไพรค่ะ เพิ่มความหวานเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกก็จะอร่อยค่ะ
The destination. The destination.
โห สบายมากเลยนะคะเนี่ยดูแบบตัวเบาขึ้นมาเลยอะ
ดีใช่ไหมล่ะ ค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ต้องแนะนำเพื่อนมา
ใช่แล้ว
ดีจริง
แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ไม่ใช่มีแค่ที่พักแล้วก็ร้านนวดอย่างเดียว เพราะว่าเรายังขาดอีกหนึ่งอย่างที่มาที่นี่
อาหาร
ใช่แล้วค่ะ
นวดเสร็จแล้วต้องไปทานอาหารก่อนกลับนะคะ
คือนวดเสร็จปุ๊บ
อาหารที่นี่
ค่ะ
ก็แบบ
สุดยอดเหมือนกัน
สุดยอดเหมือนกัน
ทุกอย่างสุดยอดหมด
ต้องไปลอง
คือนวดไปอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มรู้สึกหิวแล้วค่ะคุณยาย งั้นขอตัวไปชิมก่อนดีกว่า
ไป เดี๋ยวยายจะไปฝากกับทางร้านนะคะร้านไก่ย่างโคราชให้น้องเบนเจ้าของร้านเขาแนะนำเมนูอาหารค่ะ
ได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปพบกับ คุณเบนกันต่อ
ค่ะคุณเบนค่ะ
นี่เลยค่ะ เมนูอาหารของที่นี่คือน่ากินมาก และที่อยู่กับเราตรงนี้ก็คือพี่เบนนั่นเองนะคะ พี่เบนสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
พี่เบนก็จะดูแลในส่วนของร้านอาหารไก่ย่างโคราชเนาะเล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าร้านนี้คือมีที่มาที่ไปยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็คือเดิมทีนะคะก็คือร้านเราเนี่ยเปิดอยู่ที่วัชรพล
อ๋อ
เริ่มต้นเลยคือเปิดที่นั่นมาประมาณ28ปี
โอ้ยาวนานมากเลย
ด้วยสถานการณ์โควิดแล้วก็ปิดไปแล้วก็กลับไปอยู่โคราช
อื
ค่ะแล้วพอทีนี้คุณยาย
ม ค่ะ
ก็ได้แนะนำมาว่าที่เนี่ยก็คือพร้อมที่ในการเปิดร้านอาหาร
โอ้ประจวบเหมาะพอดี
ก็เลยคิดว่าใช่ความสามารถเราก็ยังมีอยู่ว่ากลับมาสู้อีกสักตั้งหนึ่งค่ะก็เลยได้กลับเข้ามาเปิดที่นี่ค่ะใช่
อืม แต่บอกเลยว่าพอเห็นหน้าตาเมนูอาหารที่อยู่บนโต๊ะนี้แล้วนะคะ เชื่อเลยว่ากลับมาเฟื่องฟูอีกครั้งได้แน่ๆเลย
<laughs>
ให้พี่เบนช่วยแนะนำดีกว่าว่ามีอะไรบ้างคะ
ค่ะก็อย่างเมนูแรกเลยนะคะก็คือไก่ย่างโคราชค่ะ
อ่า
ก็คือของเราเนี่ยจะเป็นใช้ไก่บ้าน
อื
ย่างแล้วก็หมักด้วยเครื่องสมุนไพรค่ะ
ม ค่ะ
ส่วนน้ำจิ้มของเราก็จะทำเองด้วยนะคะ
มีสองแบบ
ใช่ค่ะเป็นอันนั้นจะเป็นน้ำจิ้มไก่หวานแล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มของทางร้านเป็นน้ำจิ้มสมุนไพร
อ่าเนี่ยนี่ก็จะเป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้านที่ปรุงเองเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
ทำไมต้องเป็นไก่บ้านด้วยคะไก่บ้านกับไก่ทั่วไปมันจะต่างกันไงอะพี่เบน
ต่างกันค่ะคือไก่บ้านของเราเนี่ยก็คือจะมีความเนื้อเหนียวนุ่มกว่าแต่ถ้าเกิดเป็นไก่เนื้อเนี่ยความเนื้อของเขาอ่ะจะเยอะกว่าค่ะก็คือมันจะหนาแล้วแต่บางคนชอบไม่เหมือนกันแต่เอกลักษณ์ของไก่บ้านเนี่ยคือความเหนียวนุ่มบวกกับพวกเครื่องหมักของเราที่หมักเข้าไปเนี่ยทำให้เนื้อมันจะเพิ่มความหวานเพิ่มความหอมขึ้นมาอีกก็จะอร่อยค่ะ
ค่ะ อือหือ อ่า โอ้โหนี่คือถ้ามาที่นี่ชื่อร้านก็บอกอยู่แล้วไก่ย่างโคราชเนาะต้องสั่งเมนูนี้ให้ได้เลย
ใช่
แต่เห็นบอกว่ามีเมนูอื่นๆที่แบบเป็น
ค่ะ
signature ใครมาก็ต้องสั่งอีกเพียบเลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะ
ค่ะก็คือจะเป็นตำถาดทะเลเดือดค่ะก็คือเครื่องที่เราวางอยู่รอบๆเนี่ยสามารถคลุกเคล้าแล้วก็ทานพร้อมกันได้เลย
โอ้นี่ แน่นๆเลยกุ้งตัวโตมากมีหอยมีแคบหมูมีครบเลยนะคะจาน่นี้
ใช ค่ะเมนูนี้ก็คือลูกค้ามาส่วนใหญ่ก็ถ้าเกิดสนใจส้มตำส่วนใหญ่เมนูนี้จะออกบ่อยที่สุด
ออกบ่อยสั่งไก่ย่างมากินพร้อมตำถาดอันนี้เลยนะคะอ่ะต่อที่อะไรดีคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ขาหมูเยอรมันค่ะ
โอ
คือขาหมูเยอรมันเนี่ยก็คือ้เป็นตัวรองๆจากไก่ย่างโคราชเลย
อ่ะ
ใครมาก็ต้องสั่งเพราะว่าด้วยผักดองที่เราดองเองค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็เนี่ยอันนี้น้ำจิ้มฮ่องกงค่ะ
หรอ
ขาหมูเนี่ยเราใช้เวลาตุ๋นก็คือใช้เวลาวันหนึ่งเลย
ค่ะ
ที่จะขายคือต้องเป็นอีกวันหนึ่งที่จะสามารถมาทอดขายได้
เพราะว่าเนื้อเขาก็จะแบบว่าเหมือนแบบเปื่อยกำลังดีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ได้เหนียวจนเกินไป
ใช่ ใช่ค่ะ
ไปกันที่เมนูต่อไปกันเลยดีกว่า
อันนี้ก็จะเป็นข้าวผัดปูค่ะที่เราใส่เนื้อปูเน้นๆเลย
เน้นมากแล้วก็แบบใหญ่มากคือถ้าเกิดมาเป็นครอบครัวสั่งจานนี้คืออยู่เลย
ใช่ค่ะก็จะหอมเนยหอมกระเทียม
อืม ค่ะมีไซส์ใหญ่ๆแบบนี้ไซส์เดียวเลยไหมคะ
จะมีเป็นไซส์เล็กที่สำหรับทานท่านเดียวก็ได้ค่ะก็
เป็นเหมือนอาหารจานเดียวอะไรอย่างงี้ก็ม
ใช่ค่ะก็มีจานเล็กจานใหญ่ค่ะ <laughs> ให้เลือก
ี โอเค ค่ะโหตอนนี้คือเริ่มกลืนน้ำลายแล้วค่ะเห็นแบบอยู่ตรงหน้าจะไม่ไหวแล้วอ่ะไปกันต่อดีกว่าค่ะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ อันนี้จะเป็นปลาหมึกนึ่งมะนาวนะคะเราใช้ปลาหมึกกล้วยแล้วก็ผักพริกอย่างเงี้ยค่ะเราใช้ของสดมันจะบวกกับว่ามะนาวสดด้วยมะนาวลูก
อาแซ่บซี้ด
ใช่มันก็จะหอมพริกหอมมะนาวหอมเครื่องค่ะบวกกับของสดด้วยก็จะอร่อย
อื ม โอ้ ไปกันที่อันนู้นดีกว่า
ค่ะอันนั้นจะเป็นต้มยำทะเลเดือดน้ำข้นค่ะ
ทะเลเดือดอีกเหมือนกัน
ใช่รสชาติก็จะจัดจ้านค่ะเราใช้มะนาวสดค่ะก็จะห่อมแล้วก็ใช้พริกทอด
นี จริงๆนะถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะเป็นร้านไหนใช้มะนาวสดคือรสชาติมันก็ดีแล้วเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
มันนี่คือกุ้งตัวโตๆปูตัวโตๆเลยนะคะเนี่ยแล้วอันนี้ล่ะคะ
ค่ะ อันนั้นจะเป็นแกงคั่วหอยขมค่ะแกงคั่วหอยขมอันนี้ก็ออกบ่อยเหมือนกันพอๆกันเมนูแกงคั่วเนี่ยของเราจะมีเป็นแกงคั่วหอยขมแล้วก็แกงคั่วเห็ดเผาะ
อ๋อมีเห็ดเผาะด้วย
ใช่ค่ะแกงคั่วหอยขมเนี่ยก็คือจะมีทุกฤดูเลยแต่แกงคั่วเห็ดเผาะก็จะมีช่วงนี้ค่ะที่จะเข้าหน้าฝน <chuckles>
ค่ะ เป็นแบบว่าแต่ละช่วงเนาะแล้วก็เป็นเมนู่ที่เหมือนหาทานยากด้วยต้องมาให้ถูกช่วงเนาะ
ใช ใช่ค่ะ แล้วก็อันเนี้ยคือแนะนำเพราะว่าเราใช้หัวกะทิที่มันเข้มข้น ก็คือใช้เวลาเคี่ยวให้กะทิแตกมันกว่าจะได้ก็คือเกือบครึ่งวันเหมือนกัน <chuckles>
ค่ะ นี่เดี๋ยวต้องชิมให้ได้ยังไม่หมดนะคะยังมีตรงนี้อีกด้วย
ค่ะอันนี้จะเป็นผัดหมี่กระเฉดค่ะแล้วก็ใช้กุ้งไซส์ใหญ่ค่ะแล้วก็ผัดด้วยพริกอย่างเงี้ยให้รสชาติมันจัดจ้านขึ้น
ใช่ตัวใหญ่มาก ค่ะ โอ้โหก็จะเป็นแบบผัดหมี่กระเฉดที่มีความแบบแซ่บๆหน่อยอะไรอ่ย่างนี้
ค่ะ ใช ใช่ค่ะ
นอกจากในส่วนที่เป็นร้านอาหารแล้วที่นี่ก็มีคาเฟ่ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือนี่เลยมีทั้งเมนูเครื่องดื่มแล้วก็ของหวานนะคะเดี๋ยวให้พี่เบนแนะนำต่อดีกว่าว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นชาไทยมะพร้าวค่ะ
ชาไทยมะพร้าวอ๋อที่เราเห็นอันนี้คือเป็นน้ำมะพร้าว
ใช่ เป็นน้ำมะพร้าวค่ะ
แล้วก็อันนี้เป็นชาไทยเดี๋ยวต้องเติมลงไปใช่ไหม่คะ
ใช ค่ะมะพร้าวนี่เราก็ใช้มะพร้าวสด
โอ
เป็น้ลูกๆใช่ค่ะอันนู้นจะเป็นอัญชันมะพร้าวค่ะ
ทุกอย่างสดๆหมดเลยนะ ค่ะ อัญชันมะพร้าวอ๋อนี่เป็นน้ำอัญชัน
ค่ะ ส่วนในถ้วยก็จะเป็นพุดดิ้งมะพร้าวอ่อน
อันนี้เหรอคะโอ้น่ากินมาก
ใช่ค่ะ พวกขนมแล้วก็พวกวัตถุดิบอันเนี้ยคือส่วนใหญ่ที่ร้านทำเองทั้งหมดเป็น homemade
นี่แหละไฮไลท์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้ด้วยวันนี้กำลังฮิตเลยนะคะ
ค่ะ อันนี้คือใช่ค่ะจะเป็นลอดช่องวัดเจดค่ะ
เป็นเค้กลอดช่อง
ใช่ค่ะ
นี่แหละค่ะเมนูทั้งหมดนะคะของที่นี่ที่เป็นทั้งร้านอาหารแล้วก็คาเฟ่ด้วยนั่นเองตอนนี้พร้อมที่จะชิมมากๆเลยค่ะมา
<chuckles>
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มจากเมนูเครื่องดื่มก่อนเลยดีกว่าค่ะพี่เบนค่ะนี่
ได้ค่ะ ค่ะอย่างน้ำแข็งที่น้องแพรวเห็นก็คือของเราอ่ะผลิตเองด้วยผ่านเครื่องกรองก่อนแล้วค่อยมาเข้าเครื่องกรองเครื่องน้ำแข็งอีกทีนึง
อุ๊ยอันนี้คือแบบเรียกว่าเป็นการใส่ใจนะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ปกติแล้วอะน้ำแข็งเนี่ยบางทีแบบมันไม่สะอาดอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่ใช่เราเพราะเราก็ดื่มเองด้วยแล้วก็ของลูกค้าด้วยเราก็เลยอยากให้ลูกค้าดื่มอย่างสบายใจ <chuckles>
นี่เยี่ยมเลยค่ะงั้นเดี๋ยวอันนี้พอต้องทำยังไงบ้างคะต้องเท
ก็ใช่ค่ะชาไทยเทได้เลย
อันนี้ลงไป นี่อุ้ยสีสวยมากเล
<chuckles>
ย ขอชิมเลยแล้วกันนะคะอุ้ยสีส้มสวยมากเลย
เป็นไงบ้างคะ
มันมีความหอมมะพร้าวเนาะ
ใช่เพราะเราใช้มะพร้าวอ่อนแล้วก็มะพร้าวสด <chuckles>
อุ้ย เคยกินแต่แบบชาไทยใส่นม
ใช่ค่ะ
แต่นี้เป็นชาไทยมะพร้าว คือไม่หวานมาก
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยังมีความแบบความนัวๆความหอมๆอะไรอย่างนี้นะคะนี่อร่อยมากเลยค่ะชิมชาไทยไปแล้วขอต่อที่อัญชันเลยแล้วกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาเทอัญชันกันนะคะนี่เดี๋ยวดูว่านี้สีจะสวยแค่ไหน
ใช่ <chuckles> ได้เลยค่ะ
โอ้นี่ก็สีสวยเหมือนกัน นี่มันสวยมากเลยอะพี่เบน วิธีการกินค่ะเดี๋ยวเราต้องสไลด์หลอดนิดนึงนะคะ
อืม
ชอบอันนี้มากเลยค่ะ
หอมกว่าใช่ไหมคะ
ใช่มีความหอมแล้วก็แบบมันสดชื่นอะบอกไม่ถูกอะมะพร้าวก็หอมแล้วก็แบบได้เหมือนแบบมันมีอัญชันเข้าไปด้วยอะอุ้ยดีงามมากๆชอบเลยเมนูเครื่องดื่มนี้ต่อไปค่ะไปลุยกันที่ของคาวกันบ้างดีกว่านะคะเริ่มจาก
มันรู้สึก
signature ของร้านก่อนก็คือไก่ย่างนั่นเอง คือไก่ย่างของเราอะเราก็จะแบบโรยเป็นแบบหอมเจียวอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่หอมเจียวแล้วก็กระเทียมเจียวกระเทียมเจียวทางร้านก็เจียวเองด้วยนะคะ
ทุกอย่างทำเองหมดเลย
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกับน้ำจิ้มอันนี้ดูค่ะเป็นสูตรทำเองของทางร้าน feel เหมือนแบบน้ำจิ้มมะขามอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะพี่เบนนี
ใช่ใช่
่
<chuckles>
น่ากินมาก น้ำจิ้มอร่อยค่ะเป็นน้ำจิ้มมะขามก็จริงแต่ว่าไม่ได้เปรี้ยวจนเกินไปเนาะ
ใช่
แล้วคือพอมันกินคู่กับไก่บ้านอะ
<chuckles>
มันจะมีความแบบสู้ฟันอะ
ใช่มันเนื้อมันจะเหนียวนุ่ม
เหนียวนุ่มค่ะดีเลยเหมาะกับเป็นเมนู
<chuckles>
signature มากๆไก่ย่างโคราชนะคะต่อด้วยอะไรดีมีไก่ย่างแล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องไปที่
ส้มตำ
ส้มตำกันบ้างนะคะหูเครื่องเยอะมากเครื่องเขาแน่นมากเลยนะเห็นแบบนี้คือข้างในไม่ใช่แบบมีแค่เส้นส้มตำอย่างเดียวนะคะ
<chuckles>
ทะเลล้วนๆเลยจ้า นี่ขออนุญาตลองชิมนะคะ รสชาตินัวกำลังดีค่ะ ดีมากอร่อยมากแต่ถ้าเกิดใครที่แบบอยากจะคนรวมกันเลยนะคะ
ใช่
ก็จะยิ่งอร่อยเลยทีเดียว
เครื่องก็จะยิ่งเยอะมันจะเข้ากัน <chuckles>
เยี่ยมเลยค่ะไปที่อีกหนึ่ง signature ของเราดีกว่านี่ว้าวทุกคนน่ากินมาก
<chuckles>
มีทั้งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะ
ใช่ค่ะแต่ก็เทคนิคก็คือทานคู่กันทั้งซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มฮ่องกง
แล้วก็ อ๋อต้องผสมกันเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่เดี๋ยวลองชิมดูว่าจะเป็นยังไง นุ่มมากแล้วก็ได้รสชาติอย่างที่พี่เบนบอกเลยค่ะ คือตัวน้ำจิ้มฮ่องกงอ่ะเขาจะมีความแบบหวานๆหน่อยๆเนาะหวานอมเปรี้ยวนิดๆแต่ตัวซีฟู้ดก็คือเพิ่มความเผ็ดเข้าไป
หวานใช่ค่ะ
เยี่ยมมากค่ะมาเดี๋ยวจะชิมให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะแบบที่มีผักดองด้วย
ผักดองเนี่ยก็คือไม่ได้มีรสชาติเปรี้ยวมาก
แล้วคือทุกเมนูนี่ก็เป็นสูตรของทางบ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ค่อยๆปรับขึ้นมาเรื่อยจนลงตัว เป็นไงคะ
มันพอกินคู่กับผักดองแล้วแบบดีมาก
ใช่ เมนูนี้ลูกค้าแบบว่าขอเพิ่มผักดองด้วยนะ
เพราะว่าขาหมูให้เยอะค่ะขอผักดองเพิ่มอีกถ้วยหนึ่งอะไรแบบนี้เนาะโอ้โหเมื่อกี้ลองชิมแล้วคือแบบ ดีทุกเมนูจริงๆค่ะพี่เบนค่ะคืออยากให้คุณผู้ชมมาลองชิมจริงๆนะคืออร่อยมากๆแล้วคือแบบที่สำคัญคือเป็นสูตรของทางเนี้ยคิดเองด้วยปรับปรุงกันมาเองด้วยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆถ้าเกิดว่าอยากจะมารับประทานแถวนี้เนาะปทุมธานีนั่นเองให้พี่เบนช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่แล้วสนใจร้านเปิดปิดวันไหนยังไงบ้างกี่โมงบ้างคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ ของเราจะเปิดทุกวันค่ะแล้วคือเวลาเปิดก็คือ10 โมงครัวปิด4 ทุ่มค่ะแล้วก็ร้านปิดก็คือเที่ยงคืน
นี่อยู่ได้ยาวๆเลย
ค่ะ ใช่
ถ้าเกิดให้บอกพิกัดล่ะคะถ้าเกิดสังเกตง่ายๆเลยยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือวิ่งเส้นทางธัญบุรีค่ะวิ่งเส้นนครนายกเลี้ยวซ้ายตรงก่อนถึงดูโฮมคลอง7อะค่ะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆก่อนถึงด่านช่างวังน้อยค่ะ
นี่ต้องแวะมาชิมให้ได้
ร้านจะอยู่ซ้ายมือเห็นป้ายร้านเด่นชัดมาก
คาเฟ่ก็เปิดเวลาเดียวกันไหมคะ
เปิดใช่ค่ะเวลาเดียวกัน
ปิดเที่ยงคืนเหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นก็อยากกินขนมหวานตอนดึกๆก็สามารถมาได้เหมือนกันนะแต่จะต้องรีบมาหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะหมดก่อนนะ
<chuckles> ใช่ค่ะ แล้วก็ทางร้านเราอ่ะจัดโปรเกือบจะทุกวันเลยคือจันทร์ถึงพุธพฤหัสอย่างเช่นวันพุธเนี่ยค่ะเมนูขาหมูของเราก็จะเหลือแค่199
ค่ะ เฮ้ย ราคาดีด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอยากติดตามโปรโมชั่นก็สามารถไปดูได้ทางแฟนเพจเนาะ
ใช่ค่ะทางเพจไก่ย่างโคราชสาขาคลอง7ค่ะ
นี่วันนี้ขอบคุณ
เบอร์โทรแล้วก็แผนที่จะอยู่ในนั้นด้วยเลย
โอเคเยี่ยมเลยค่ะขอบคุณพี่เบนมากๆเลยนะคะขอบคุณด้วยค่ะเดี๋ยวยังไงขออนุญาตไปชิมที่เหลือต่อให้หมดก่อนแล้วกันนะคะอร่อยมากจริงๆค่ะทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะ <chuckles> <chuckles>
ขาหมูคือดีอะ
The destination. The destination.
อืม อิ่มมากค่ะโห
เป็นไงคะ อาหารเป็นไงบ้าง
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะไก่ย่างก็อร่อยขาหมูก็อร่อยคือดีมากจริงๆค่ะคุณยายคะ
นี่ขายหน้าใช่ไหม
อร่อยเลยค่ะอร่อยมากทุกอย่างเลยเครื่องดื่มก็อร่อยนะคะขนมหวานก็ดีคือจะบอกว่าไงดีล่ะมาที่นี่แล้วแบบมีครบทุกอย่างจริงๆค่ะคุณยายดีทุกอย่างเลยชอบมากๆเลยค่ะ
<chuckles> เออ ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
happy มากๆแล้วก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้เจอกับคุณยายด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยเดี๋ยวยังไงมีโอกาสต้องมาอีกให้ได้เลยค่ะวันนี้ขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ โอ้ยายก็ดีใจค่ะขอบคุณมากเลย ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ โอ้
มาที่นี่ที่เดียวถือว่าได้ครบมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารอร่อยๆหรือว่าใครเนี่ยอยากจะพักที่นี่ก็ได้เหมือนกันและยังมีกิจกรรมนวดเพื่อความผ่อนคลายอีกด้วยเพราะฉะนั้นขอฝากที่นี่เอาไว้ด้วยค่ะร้านไก่ย่างโคราชสาขาคลอง7หรือว่าเรือนเงินตรานั่นเองนะคะส่วนใครที่ชมรายการของเราตั้งแต่ต้นไม่ทันไปชมย้อนหลังกันได้ที่ Facebook The Destination ประทับใจที่ปลายทางค่ะวันนี้พราวไปก่อนแล้วนะคะอ๋ออย่าลืมหาเวลาออกมาท่องเที่ยวเพื่อเก็บเกี่ยวความประทับใจกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
The Destination.